ไปกันต่อเรื่องราวนี้กระแสร้อนแรงมากๆต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อนแต่เรื่องราวนี้เมื่อวานนี้อาจจะร้องอาจจะพูดไปในเรื่องราวของคิ้วขมวดเพราะว่าเป็นเรื่องราวเครียดอยู่แต่งานนี้บอกเลยว่าไปทิศทางที่ดีมากๆหลังจากที่คุณจูนนะคะภรรยาของคุณหนุ่มกะลานี่แหละค่ะออกมาเปิดเผยเรื่องราวผ่านรายการรายการหนึ่งต้นเรื่องจากคนสาวคนสนิทจริงจนเป็นเหตุทำให้ต้องแยกกันกับภรรยาหากต้องจบด้วยการหย่าจะให้เวลาภรรยาและลูกสำหรับสาวคนสนิทขอตัดความสัมพันธ์แน่นอนค่ะหลังจากจบรายการนะคะสาวจูนก็ได้ออกมาเปิดเผยกับพี่ๆสื่อมวลชนกองทัพสื่อนี่เยอะมากๆเลยนะคะเราส่งคุณอ๊อฟคอเต่าไปคุณจูนว่าอย่างไรเชิญค่ะ
เอาเป็นว่าคือตอนแรกที่คุยกันเนี่ยที่ว่ามีคำว่าหย่ามีอะไรหลุดออกไปเนี่ยก็ก็ก็คิดอย่างนั้นจริงๆว่าเออถ้าสมมุติว่ามาคุยกันแล้วจูนกันแล้วเรารู้สึกว่าอืมความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมตอนนี้มันยังไม่ได้อ่ะเราเราแยกกันอยู่อยู่แล้วเนาะอย่างที่ทุกคนทราบไอ้ส่วน process หย่ามันง่ายนิดเดียวเองค่ะเอาเป็นว่าโฟกัสลูกผลประโยชน์ลูกอันดับหนึ่งก็คือพอแล้วค่ะตอนนี้นะตอนนี้
หรือว่าเขาจะเลิกกับทางโน้น
จบจากทางนู้น
ค่ะ
ตัวเราได้ฟังกับหูแล้วมันรู้สึกยังไงคะพี่จูน
ก็รู้สึกดีละค่ะแหมเนอะใครจะอยากให้สามีเราไปยุ่งกับคนอื่น
อืม อืม
ก็คือก็มันคือเป็นมันคือสิ่งที่เขาควรทำอยู่แล้วค่ะ
การเป็นครอบครัวยังคงเป็นไปได้อยู่ไหมคะ
อ่าฮะ
เออเอาเป็นว่าตอนนี้เนาะเราก็เป็นพ่อแม่ช่วยกันดูแลลูกดีกว่าไอ้ส่วนเรื่องความรักหนุ่มสาวหรือว่าสามีภรรยาเนี้ยคือคือเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วคือในในเราใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยาที่เหมือนเพื่อนอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม
เออมันก็ตอนนี้มันก็ดีแล้วอะค่ะเอาจริงอะเราเรานาทีนี้เราก็ไม่ได้อยากกลับแล้วนะเราพูดตรงๆเราก็อยากเออเราแยกกันงี้เราก็สบายใจดีแต่เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเพื่ออนาคตเขา
อืม อ่าฮะ
อืม
พิสูจน์ตัวเองหรืออะไร whatever แบบอุ้ยจนเราแบบใจอ่อนแล้วกลับมาเดี๋ยวก็แบบหาว่าเราพูดไม่ตรงอีกอะไรเงี้ย
ครับ พี่จูนครับถึงแม้ว่าเราจะแยกกันแล้วเนี่ยครับเรายังมีความเป็นห่วงหรือว่าณตอนเนี้ยเรายังรักเขาอยู่ไหมอ่ะถ้าใครเราพูดแบบ
อุ้ยถ้าตอบตรงๆได้เลยก็ต้องรักแหละมันคนละมันอยู่กันมาครึ่งชีวิตเนาะ
เออ ครับ
อืม
เป็นห่วงมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าจากที่เขาโดนเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาหนักแล้วจริงๆจิตคนเขาเป็นตัวเขาเองเป็นคนจิตใจแบบเขาใจบางอ่ะ
อ่า
เรารู้ว่าเขาโดนเช็คข้างในเยอะมากแล้วที่เวลาเขาตอบอะไรแบบไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขาอาจจะไม่อ่า
ก็ก็คือเป็นการที่เขาแบบเขาข้างในเขาก็คงแย่ค่ะ
เมื่อกี้จากประโยคคำถามของคุณอ๊อฟคอเต่านะว่ายังรักกันอยู่ไหมคุณจูนบอกเลยก็ยังรักเราอยู่กันมายี่สิบเจ็ดปีแล้วไงคุณผู้ชมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าไอ้เรื่องราวการฟ้องร้องเนี่ยก็ต้องไปตามตัวบทกฎหมายเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันชัดเจนแล้วล่ะแต่สองคือความรักครั้งนี้จากคำว่าเพื่อนแล้วก็มาเป็นแฟนและเป็นคู่ชีวิตสามีภรรยาแต่งงานมาสิบสามปีแต่เขารักกันยี่สิบเจ็ดปีเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวเรื่องนี้มันพิสูจน์อะไรหลายอย่างว่าเขาจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่อนาคตอย่างไรไม่รู้แต่ว่า งานนี้นะคะหลังจากที่ไปออกรายการนี้ฟังเสียงสัมภาษณ์แล้วมีทั้งสองเสียงแหละมีทั้งแบบว่าเออมีความโกรธแค้นแทนต่างๆนานาอยากให้เลิกรากันไปแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เยอะพอสมควรเชียร์ค่ะให้กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมเราไปแอบส่องความคิดเห็นของเหล่าแฟนคลับที่เข้ามาเม้นนะคะว่าเขาว่ากันอย่างไรบ้างมีค่ะขอให้คิดได้ว่าลูกต้องการอยู่พร้อมหน้าแม่กับพ่อสติจงกลับมาคนคิดได้ต้องได้ยืนในสังคมอย่างสง่างาม ครอบครัวสำคัญที่สุดครับพี่หนุ่มกลับตัวกลับใจยังทันครับรักษาครอบครัวเอาไว้สงสารลูกครับอยากให้คุณหนุ่มมีสติและเห็นใจภรรยากับลูกให้มากๆนะครับเพราะกับคนที่เป็นประเด็นในข่าวค่อนข้างทำร้ายจิตใจคุณจูนมากๆที่สำคัญ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาด้วยกันคุณจูนกับคุณหนุ่มคงไม่มีใครรู้ดีดีเทลความสัมพันธ์มันลึกซึ้งขนาดไหนได้ได้ดีเท่ากับตัวคุณหนุ่มและคุณจูนคุณหนุ่มยังมีจิตใจความเป็นลูกผู้ชายที่ดีถ้ายังเห็นว่าคุณจูนเคยเป็นภรรยาที่ดีเหมือนตามที่เคยให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆก็อยากให้มีสติและยับยั้งชั่งใจพาตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้องและดูแลดีที่สุดกับลูกและคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเพื่อเป็นทางออกหลังจากนี้จากใจคนที่เคยเป็นแฟนเพลงเป็นต้นกระแสข่าวก็เยอะแยะมากมายนอกจากกระแสข่าววงในว่าตอนนี้ทั้งคู่นะ เข้ามาคุยมาเคลียร์กันปรับความเข้าใจกันน่าจะเป็นทิศทางที่ดีและก็ดีมากๆเลยค่ะสำคัญกว่านั้นคือบอกจากใจเลยนะเพราะว่าเราส่งใจในฐานะหนึ่งเป็นแฟนคลับเป็นแฟนเพลงและอยากให้ครอบครัวสมบูรณ์เชื่อเสมอว่าทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นคุณจูนและคุณหนุ่มนะรักกันค่ะนี่และสำคัญกว่านั้นคือทนายชัยพัฒน์นะคะได้โพสต์ข้อความระบุหลังจากนี้ต่อไปในด้านการทำคดีทีมผมจะดูแลพี่เองว่ากันไปตามกฎหมายและขอบคุณแทนเมียหลวงทั้งนี้และก็ทั้งประเทศที่ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองให้รู้ไปว่าทะเบียนสมรสไม่ใช่ใครจะหยามได้ทำยังไงก็ได้นิ่งเงียบไม่ใช่ยอมเพราะเมียหลวงกับเมียน้อยมันคนละคลาสกันแพงที่ไม่ต้องพยายามนี่คือทนายชัยพัฒน์เขาเม้นไว้แล้วก็โพสต์ไว้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของพี่หนุ่มกะลาแล้วก็คุณจูนจบลงน่าจะด้วยดีด้วยส่งใจให้ทุกคนเลยนะคะขอให้เรื่องราวแบบนี้เป็นบททดสอบความรักขอให้รักกันคุยกันมีสตินะคะเป็นกำลังใจค่ะ